15 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ ทีมงาน ธนาคารน้ำใต้ดินครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับได้มีโอกาสมา กราบไหว้นะครับ คุณครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งได้แก่ท่านอาจารย์ โกวิทดอกไม้ ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถา วันนี้นะครับเมื่อประมาณปี 2561 นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับนำโดยท่านนายกจตุรงค์ชื่นตานะครับ ได้มาเยี่ยมชมธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ก็มาดู บาลายนะครับ ซึ่ง บาลายนี้นะครับ ชื่อว่าจุนเจริญบาลายนะครับ ซึ่งสร้างเพื่อที่จะเชิดชูเกียรติท่านปลัด ท่านอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านสุทธิพลคงนะครับ จุนเจริญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพานะครับท่านไปเยี่ยมชมนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ครับเป็นนวัตกรรมที่ต่อเนื่องนะครับ ที่ทาง ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถานะครับ ท่านได้ดำเนินการ ธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วก็โครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ขององค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับ ท่านได้ส่งประกวดรางวัลธรรมาภิบาลนะครับ ซึ่งได้ระดับ น่าจะเป็น ได้ที่หนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับในช่วงนั้นนะครับ เมื่อ2-3 ปีที่แล้ว ซึ่งปีนี้ทราบข่าวว่าท่านจะ ประกวดในระดับดีเลิศนะครับ ซึ่งแข่งทั้งหมดนะครับของอบทนะครับ นี่อีกหนึ่งสะพานนะครับ คือความสวยงามเป็น ตรงนี้นะครับ สร้างเพื่อที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับ ชุมชนนะครับ ในตำบลเก่าขามนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเดินเข้ามาข้างในตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับ แล้วก็จะมีร่องน้ำร่องน้ำเหล่านี้มีทั้งปีนะครับ ซึ่งเป็นร่องน้ำของธนาคารน้ำใต้ดิน นะครับ ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์จากลำห้วยแก้วนะครับ ก็จะมีกังหันลมครับ มี ร้านกาแฟแล้วก็มีสถานที่พักผ่อนนะครับ ซึ่ง สถานที่พักผ่อนเมื่อคืนนี้คุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่าตรงนี้นะครับ จุดนี้จะใช้เพื่อที่จะ ดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเป็นกลุ่มเล็ก ๆนะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้เปิดให้ walk in นะครับ ท่านต้องจองเข้ามานะครับ จะมีการดูแล พิธีสู่ขวัญในช่วงเย็นบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ทานข้าวเย็นทานข้าวเช้าแล้วก็กลับนะครับ ที่พื้นที่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลราชธานี ที่เราองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ ได้ยึด แนวทางการพัฒนาระบบธนาคารน้ำใต้ดินจาก พื้นที่ตรงนี้ครับ